แล้วตีบ้าน
ไม่รู้ไม่รู้
ตีบ้านตีคนตีบ้านอยู่ตีบ้านอยู่ดีกันแล้วพยายามจะ
ไอ้ ยิง
จบเกมครับแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์นี้
มาแล้วครับแชมเปี้ยนการแข่งขัน RoV Pro League 2024ได้แก่ทีม
อี
EArena ในที่สุดพวกเขาก็ไม่ไร้ถ้วยอีกแล้วบัลลังก์ตรงนั้นเพียงหนึ่งเดียวมันคือของ eArena
แชมเปี้ยนครั้งแรกของสโมสรครับ พวกเขาทำอย่างเต็มที่สู้มาในสายบอล แล้วผ่านเข้าสู่การ final มา rematch กับแบงค์ดาม
พวกเขาทำได้จริงๆจากที่ไม่เคยแม้แต่จะได้แค่เกมเดียวไม่เคยที่จะชนะในการแข่งขันเก็บคะแนนแต่เขามาชนะในรอบ grand final กับ eArena
พวกเขาบอกไว้แล้วว่าผลการแข่งขันจะต้องเปลี่ยนไปแล้วพวกเขาเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเองครับ แชมเปี้ยนใน RoV Pro League 2024 Winter
โอ้โห
ถูกจารึกชื่อไว้ครับว่าเป็นของ eArena
เอาเลยครับ ทุกคนขอเสียงปรบมือกับ eArena และนี่คือวินาทีอันทรงเกียรติครับแต่ก่อนอื่นนั้นต้องเดินไปแสดงน้ำใจนักกีฬาครับ
สู้กันอย่างสุดความสามารถสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
โอ้โห เบคอนไทม์เองก็เก่งมากๆเลยครับทุกคน มาถึงขนาดนี้ครับแม้จะมีอุปสรรคมากมาย มาถึงเกมที่ 7 ครับ ทุกคนขอเสียงปรบมือกับเบคอนไทม์หน่อยครับ จนถึงเกมที่ 7 จริงๆเกมสุดท้าย
รอสัญญาณก่อนนะฮะ
รอนะฮะรอนะฮะ
รอสัญญาณหน่อยนะครับ นี่คือแชมป์ประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนหน้าใหม่ ในวงการของ RoV ครับบ้านเราในฤดูกาลนี้ครับทุกคนรอสัญญาณจากพวกเราประกาศชื่อคุณในครั้งแรก อย่างสมศักดิ์ศรี
พวกคุณ well deserved ครับคุณคู่ควรกับถ้วยใบนี้
นี่คือแชมเปี้ยนประจำทัวร์นาเมนต์นี้กับ RoV Pro League 2024 Winter ในการ
แชมเปี้ยนของทัวร์นาเมนต์นี้ซีซั่นนี้ บัลลังก์นี้
เป็นของ eArena เป็นของพวกคุณแล้วครับพวกคุณสามารถที่จะเดินชูถ้วยไปขึ้นบัลลังก์ของคุณได้เลยครับ
บัลลังก์นี้เป็นของพวกคุณแล้ว
บัลลังก์ของผู้ชนะกับ eArena
อีดา
นักกีฬาครับ พวกคุณได้แชมป์แล้วคุณสามารถชูถ้วยเดินไปที่บัลลังก์ได้เลยครับ
เชิญครับ พวกคุณคือคนที่คู่ควรกับบัลลังก์นั้นครับ
โค้ชไตครับพาลูกทีมของคุณขึ้นบัลลังก์ไปเลยครับโค้ชไตครับ
โค้ชไตครับ
โค้ชไตครับพาลูกทีมพร้อมกับถ้วยรางวัลของคุณไปที่บัลลังก์ของคุณได้เลยฮะ
เดินไปเลยครับ
เดินไปเลยครับ
เดินไปเลยครับบัลลังก์นั้นเป็นของคุณครับ
บัลลังก์ของแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์นี้ครับกัปตันพิชชู
กัปตันนำทีมครับกัปตัน
ใครจะนั่งบนบัลลังก์ ใครจะนั่งบนบัลลังก์ ใครดี
ใครดีใครดี
ใครดีแล้วนี่คือแชมเปี้ยนที่ได้ครองบัลลังก์ในการแข่งขันครั้งนี้
นั่นคือ eArena
ขอ
วันนี้
เสียงดังๆกับพวกอีกครั้งหนึ่งกับอีอารีนา
ไอ้ด้า วันนี้พวกเขาสุดยอดจริงๆนี่คือทีมที่ดีที่สุดในหน้านี้ซีซั่นนี้
บัลลังก์ครั้งแรกที่อยู่บนเวที
โอ้โห
พวกเขาครับทำสำเร็จฮะ
เอาละครับตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของเราแล้วพิเศษครับ
ครับ
ในหน้าที่วันนี้ผมสำรองซักซ่าครับ
ผมเสกซ่าครับ
ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวที
สบายเกมรอคุณอยู่
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ทุกคนในห้องครับ ขอเสียงดังกับ eArena ตามคอนเซปต์เลยครับ ปีนี้ Time to Shine ครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ ขอเสียงดังกับนักแข่งของ eArena หน่อยแล้ว ขอพูดคุยเลยละกัน
ค่ะ
ขอพูดคุยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ในที่สุดครับก็ถึงว่าเป็นวันของ eArena นั่นเองนะครับ วันนี้ถามถึงความรู้สึกหน่อยละ